เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บรูปแบบก็จะเต็มจอโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราย่อเข้าไปอย่างนี้ฮะ เราปล่อยมือปุ๊บก็จะเต็มขึ้นมาเอง ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ อันนี้คือโค้ดที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ซึ่งเราดูที่คอมพิวเตอร์ของเรา ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นโค้ดที่อยู่บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ซึ่งเราต้องใช้มือในการถ่างออกมาอย่างนี้นะมันถึงจะเต็มจอให้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี้เรามาปรับโค้ดทำให้มันเต็มจอโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ให้เรามาที่ Apps Script ตรงนี้นะครับ ตรงรหัส GS ฟังก์ชัน doGet ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนตรงฟังก์ชัน doGet ตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้อความเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่คือโค้ดเดิมนะครับ ส่วนโค้ดใหม่นะครับ ให้เราทำตามนี้นะครับ ให้เราวางโค้ดนี้ลงไปแทนนะครับ แล้วก็มีวิธีทำดังนี้นะครับ นี่คือโค้ดที่วางลงไปใหม่นะครับ จะมีแค่3บรรทัดนะครับ โดยสิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือให้เราไปเปลี่ยนชื่อ ของไฟล์ HTML นะครับ อันนี้จะเป็น index นะครับคำนี้นะครับเป็น index ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เอาคำนี้นะครับ มาใส่แทนในนี้ แค่นี้นะครับ จากนั้นกด save ครับ เซฟเสร็จแล้วมาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ จัดการการทำให้ใช้งานได้ ตรงรูปดินสอตรงนี้นะครับ เวอร์ชันเลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อที่จะได้ลิงก์เดิมนะครับ กดทำให้ใช้งานได้ครับ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้นะครับที่ลิงก์เดิมเราลองมา refresh อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่เลย นี่นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ รูปแบบก็จะเต็มจอโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราย่อเข้าไปอย่างนี้ฮะ เราปล่อยมือปุ๊บ ก็จะเต็มขึ้นมาเอง เราถ่างออกนะฮะ เราซูมเข้าก็สามารถซูมได้นะครับ แต่พอเราย่อเข้าไปแล้วเราปล่อยมือปุ๊บ ก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ หรือจะเป็นแนวนอนก็เหมือนกันนะครับ แนวนอนก็ เหมือนกันนะครับ ก็คือจะปรับตามขนาดของหน้าจอนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบ อันนี้เป็นระบบจองรถยนต์นะครับ ถ้าใครสนใจระบบจองรถยนต์ก็สามารถไปค้นหาคลิปในช่องของผมได้นะครับ ผมได้ทำคลิปการสอนฉบับละเอียดเอาไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ 3 บรรทัดนี้ผมจะวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โดยโค้ดแต่ละบรรทัดมีความหมายดังนี้นะครับ แถวแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า template เพื่อสร้าง HTML ไฟล์ชื่อว่า index ขึ้นมานะครับ ส่วนการ return template ตรงนี้นะครับ ก็จะหมายถึงการแสดงค่าที่เป็นในรูปแบบ iframe นะครับ ส่วนบรรทัดนี้นะครับ ก็คือจะให้ความกว้างของหน้าเว็บนะครับ เท่ากับความกว้างของอุปกรณ์นะครับ ดังนั้นเมื่อโค้ดนี้ไปรันที่อุปกรณ์ไหนมันก็จะทำการขยายเท่ากับความกว้างของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ อันนี้คือการทำงานคร่าวๆของ 3 บรรทัดนี้นะครับ ซึ่งลองไปเปรียบเทียบกับโค้ดเดิมนะครับ ปกติแล้วก็จะมีแค่บรรทัดเดียวเท่านี้นะครับ สรุปก็คือฟังก์ชัน doGet นะครับ ให้เราลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาชื่อ HTML มาใส่แทนตัวนี้เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ